สวัสดีครับ เมนูวันนี้ครับ ตำป่ายั่วๆ ครับผม กินตำป่าคือเก่าครับผม มื้อนี้ จวดๆ ครับผม ตำป่าอร่อยๆ ยั่วๆ ครับผม อาหารเย็นวันนี้ครับ แซ่บๆ เหมือนกันนะครับเด้อ ส่วงวะ ส่วงวะคือเก่าครับ ไผบ่ทันได้กินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อครับผม เมนูตำป่าครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับ มื้อนี้เลิกงานมาครับ ตำป่าอร่อยๆ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ